ผัดไทยน่ากินมากอย่างเลย
น่ากินอีหลีเด้อ
สุกแล้วจ้าทุกคน
อือฮึ
เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟเลย
อะบักอึ วันนี้มาทำอะไร อือฮึเต้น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 
พี่น้อง เดี๋ยวจะไปเฮ็ดกับข้าวต่อจ้ะ
อือฮึ
เดี๋ยวเข้าครัว
ครับ
สวัสดีเด้อจ้าเข้าครัวกันจ้ามื้อนี้ครัวคุณ Somboon Ann Family มี จะทำผัดไทยกุ้งทุกคนจ้ามาเบิ่งส่วนผสมอาจสิ
อือฮึ
บ่ครบเครื่องแต่ว่ากะแซ่บได้เนาะจ้าทุกคนอันนี้เป็น
ว้าว
น้ำซอสผัดไทยจ้าทุกคนข่อยเฮ็ดไว้เนาะจ้านั่นล่ะบ่มีสูตรเด้อจ้านั่นล่ะทุกคน <laughs> แบบใด สูตรแบบใดก็แซ่บคือกันนั่นแหละจ้ะสูตรไผสูตรมันจ้ะแล้วก็มีเส้นอยู่ทางนี้เนาะจ้ะข่อยแช่น้ำเนาะเป็นเส้นแห้งเนาะจ้ะข่อยแช่น้ำไว้ให้พอนุ่มเนาะจ้ะทุกคนมีถั่วงอก มีกุ้ง มีอันต้นหอมจ้ะแทนกุ้ยช่ายเนาะจ้ะแทนกันเนาะนั่นล่ะทุกคนแล้วก็มีไข่ นั่นประมาณนี้แล้วก็มีน้ำมันตรงนั้นแล้วก็เป็นเครื่องเคียงตรงนี้จ้ะมีถั่วลิสงถั่วงอกแล้วก็บะนาวแล้วก็ต้นหอมเนาะจ้ะทุกคน
อือฮึ
เดี๋ยว เฮาไปลงมือเฮ็ดกันเนาะผัดไทยกุ้งไป โอเค ใส่น้ำมันก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาสิผัดกุ้งแล้วก็ตักขึ้นเนาะจ้ะทุกคนนี่
ครับ
กุ้งสดผัดไทยกุ้งสด
ต้องตักขึ้นเพราะว่าถ้าไม่ตักขึ้นมันจะสุกมาก
มันจะสุกมากเหรอ
อือฮึเขาก็ไม่อยากให้สุกมาก
เหรอ
อือฮึผัดจังนี้
ตักขึ้นเลย
ตักเรื่อยๆโอ้
โอ๊ยแลนหนี
มันยังแล้วแต่
มันยังไม่ตาย
อือฮึมันยังไม่ตาย อันยองนับมันมี13ตัว
เหรอ
ครับ
โอ้ย
นี่เป็นเส้น อยากบอกทุกคนอันนี้ไม่ได้ต้ม
ไม่ได้ต้ม
ไม่ได้ต้ม
เขาเรียกแช่น้ำ
ครับแช่น้ำเฉยๆ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำนิดนึง
นิดหนึ่ง
ใส่ให้เส้นนุ่มก่อน
ครับ
ซอสพริกไทยซอสผัดไทยซอสพริกไทยอ่ะ
<laughs> มาม่าซาลอนแซลมอน
เป็นคนมาก
เชฟบักอึ
ผัดไทยเส้นสวยมาก
สวยมาก
ดูสิ
ว้าว
เส้นสวย
สวยเหมือนแม่เลย
สวยสวยเหมือนแม่เลยเหรอ
ครับ
เออ ใส่ไข่ค่ะ
ทำอย่างนี้แบ่งครึ่งเส้นอยู่ตรงนี้แล้วก็ไข่วางตรงนี้
เหรอ ต้องเป็นอย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้ไม่ต้อง mix สองอย่าง
ให้ไข่สุกก่อน
ครับ เหมือนสองอย่างไม่อยากเป็นเพื่อน
เหมือนสองอย่างไม่อยากเป็นเพื่อนกันเออ
เยอะยง
เยอะหน่อย
มันทำไข่เจียว
น้ำทำไข่เจียวแล้ว
แต่ว่าอันนี้ไข่ไม่มีรสชาติ ตอนนี้อยากเป็นเพื่อน
อยากเป็นเพื่อนแล้วเหรอ
ครับ
จะใส่กุ้งจ้าทุกคน
กุ้ง อันนี้ทำง่าย
ฮะ
นี่ทำง่ายใช่ไหม
ง่ายเหรอ
ครับ
ใส่ ต้นหอมจ้า
ต้นหอม
ก็เป็น ถั่วงอก
ถั่วงอกถั่วงอก
ผัดไทยน่ากินมากอย่างเอ้ย
น่ากินอีหลีเด้อ
สุกแล้วจ้าทุกคน
อือฮึ
เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟเลย โอเคทุกคนตักเสิร์ฟจ้า
ตักเสิร์ฟ <gasps> ถ้วยไหม จานไหม น่ากินบอทุกคน น้ำไหลไหลบอ
ไข่อะหยองเหรอ
ขี้มูกไหล
ขี้มูกไหล น้ำขี้มูกไหลอ่ะ
อือฮึ
น้ำไหลไหลบ่ทุกคน
ถ้วยที่สาม
Är det min mamma så heller något? Det räcker så mycket.
เดนาดิน ดาพุตตะ
Ja, bra. Ja, det är bra. Det räcker.
อันนี้ของพ่อเหรอ เอานิดเดียวเหรอ
Ja, tack.
อันนี้ของพ่อจ้ะ มะนาว อันนี้ของอีแม่จ้ะ
อือฮึ
มะนาว นี่ของอันหยอง อันหยองไม่เอา ต้นหอม
ตอนหอมเพราะว่ามันไม่ชอบ
เอาถั่วงอกแล้วกัน
อือหือ
ถั่วงอกให้อีพ่อ อีพ่อเพิ่นเอาบดหลายจ้ะ
ถั่วงอก อร่อยมาก ถั่วงอก นี่เป็นถั่ว
ถั่ววางนี่ หยองวางไหน
วางนี่ครับ
ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
โอเคไหม
ครับนี่เอาอีกนิดหนึ่ง
เอาอีก
Jag vill ha dubbelt, det vet jag.
อือฮึ อย่างนี้
วางนี่
อือฮึ
ทุกคนจ๋า ตามที่เห็นในคลิปก่อนนะจ๊ะ คลิปจ่ายตลาดแมทธิวเพิ่นไป งานวันเกิดหมู่จ้ะ แล้วเพิ่นกะหมู่ก็เลี้ยงข้าวอีหยังจังซี่เนาะจ้ะ ก็เลยมื้อนี้เฮ็ด3จานจ้ะทุกคนผัดไทยเฮ็ด3จานเนาะ เพราะว่าแมทธิวเพิ่นกะกินอิ่มจากหมู่กินเค้กกินอาหารที่เขาเลี้ยงวันเกิดนะจ๊ะ แต่ว่ากะถ้าเพิ่นกลับมากะยังมีถ้าว่าเพิ่นบ่อิ่มจากงานวันเกิดนะจ๊ะก็มีให้เนาะแต่ว่าอาจสิบ่ได้เฮ็ดหลายจังซี่นะจ๊ะเพราะว่าฮู้ว่าเพิ่นอิ่มแล้วล่ะจ้ะทุกคนก็บ่เป็นห่วงแล้วเนาะโอเค มาเบิงจ้าทุกคนจ้า ผัดไทยกุ้งเนาะ ฝีมือกะสิโอเคอยู่นะคิดว่านะทุกคน หั่นล่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเนาะจ้ะ นะ หั่นล่ะโอเคไปยกเสิร์ฟจ้า ว้าว สวัสดีกันอีกรอบจ้ะกินข้าวเล้งจ้ะเด้อหั่นละผัดไทยกุ้งตามที่เห็นจ้ะทุกคนโอเคกินเลย
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว
En baksida ser saying สวัสดีครับทุกคน
ขาดบักเขียบด้วยจ้ะทุกคนอ้าวตามที่เห็นให้เบิ่งอีกรอบจ้ะ โอเควัชกูด กินเลย เส้น
กินเลย
กินเลย ถ้าไม่อิ่มเอาอีก
ครับ
เป็นไงพ่อ
กินได้ไหม
Mm.
แซ่บปะ
Ja.
อืม สุดยอด
อร่อย
เดี๋ยวมันติด นี่
มันติด มันห่อนด้วยจ้ะ
แล้วก็มีกุ้งด้วย กุ้งแซ่บ
กุ้งอร่อยอ่ะ
ครับก็ใส่มะนาวได้ถ้าอยากเอาเปรี้ยวอีก แต่ว่า ใส่ ทามาริน ใส่แล้ว
น้ำมะขาม มันมีที่ซอสผัดไทยอยู่แล้วครับดู ป๊าป๊าถ้าไม่กินมะนาววางไว้นี่ปะ
น้ำมะพร้าว อันยองจริงๆอันยองรู้ชื่อน้ำมะพร้าวเพราะว่าเห็น
น้ำมะขาม
ไม่ใช่น้ำมะพร้าว <laughs> รู้ชื่อน้ำมะขามเพราะว่า
Så fel igen.
ดูแม่ทำส้มตำ
นายฮันเสีย ทามาริน
Oh.
ซัฟอีทามาริน
Mm.
ฮันเสียน้ำมะพร้าวเดี๋ยวคนละ
Oh.
น้ำตาลมะพร้าว ใช่ครับทุกคนแต่ว่าแม่ใส่น้ำตาลมะพร้าวด้วย
It's not exactly the same, yeah? Little bit different, mamma. Tamarind and coconut.
อืม
อืม
อร่อยมาก
โอ้สวยด้วย สวย
ใช่วันนี้สวยเนาะ เพราะว่าเส้นมันได้ไง
อือหือ
ซื้อแบบเส้นใหญ่มาอีก นิดหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าไข่ มันอยู่ที่ไหน
ไข่มันก็อยู่ในนี้แหละ
แซ่บมาก
อร่อยมากทุกคน
อือหือ
Ja. Väldigt god.
เผ็ดนิดนึงเพราะว่า น้ำซอสเราใส่พริกป่นเพิ่มนะจ๊ะ คือตอนทำซอสอะใส่พริกป่นไปหน่อยนึงจ้ะ
ใช่ครับ วันนี้แม่ไปซื้อกับข้าว หลายคนบ่
คนเยอะไม่ใช่หลายคนครับคนเยอะครับวันนี้
ไม่ดี ลองระวัง
อืม
ค่ะตรงนี้ไข่นี่ไข่
อร่อยมาก
อือหือ
อร่อยมากทุกคน
ไม่อีก
มีอีกกินได้
อืมก็มีผักอีก
ขอบีบมะนาวหน่อย
Sen kan jag få ett papper till.
เผ็ดเหรอ
Nej, jag snuvar.
บอมบอม แม่หมี แม่หมี
Hvordan går det med vaksine?
Jag känner mig, føler mig sämre av det än före. Jag känner mig lite så här,
Svimmer?
Ja, så här som, inte sjuk, men nästan som på väg att bli psyk nästan. Vaccinet?
Er det samme med Pfizer?
Nej,
Følge?
inte på ett. Ja, två, ett, jag tror spruta två så var det lite mycket. Det var mer än på trean.
เพิ่นรู้สึก ถามเพิ่นว่าเป็นจั่งใดอัน อาการหลังฉีดวัคซีนจังซี่นะจ๊ะ เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นเวียนหัว Svimmel litt.
Ja.
Lite snorig.
Feber?
Ja, lite kanske, men ingen så här. Inte mycket liksom.
บ่เป็นไข้จ้ะแค่รู้สึกแบบลุ่มๆในโตจังซี่น่ะจ้ะบ่เป็นไข้มีน้ำมูกบ่ Forkjølhet?
Men det är ofta så det är inte så konstigt. Det är lite mer, alltså jag är ofta förkyld, alltså näsan.
มีน้ำหูมีน้ำมูกนิดนึง
อือหือ เดี๋ยวแม่จะไปเอาด้วย
ข่อยคิดว่าเข็ม3ข่อยนะจ๊ะ คือสิแห้งอยู่พี่น้อง <laughs> อาการคือสิมาอยู่จากเข็ม3เข็ม1เข็ม2คือกันเลยบ่เป็นหยัง เข็ม3นี่คือสี่อันนี้ คือสิเป็นอยู่จ้ะ
ยังยองไปขับรถ อือหือว่าต้องทำหนึ่งอาทิตย์ต้องทำมา1-2วัน
เหรอ
ครับ
ได้หนึ่งวันก็พอหยองเอ้ย
ครับผมบอกหนึ่ง
การบ้านก็เยอะ
หนึ่งสอง
อืม
อือฮึ ข้างบ้านเยอะมาก แต่ว่าใกล้จะมี holiday เหลืออีก3อาทิตย์
3 อาทิตย์เนาะ
อือฮึ
ไอ Winter หน้าหนาวนะจ๊ะหน้าหนาวholiday นะจ๊ะทุกคน
อือฮึ เผ็ดบ่แม่
อืม
แม่เพิ่มพริกอีกแน่แม่เพิ่มพริกป่นบ่
บ่
บ่ได้เพิ่ม
What?
กินอยู่ยังกับท้อง ห้อง
Someone come door?
อือฮึ
Someone Ghost open door? You there?
อือฮึ เดี๋ยวว่าใดมิแก
Aha.
อือฮึ ดูอาหารข้างล่าง ร้อน
อืม
อาหารข้างล่างร้อน
อาหารข้างล่างร้อน
อือฮึ ประมาณเผ็ดนิดหนึ่งด้วย
Oj, vad mycket mat det var.
อีกเกฟาดิ
Jag kommer bli mätt. Aha.
อืม
เพิ่นว่าอาหารเพิ่นหลายพี่น้อง
Jag ska äta den där tror jag. <laughs> Ändå fick jag den lilla tallriken.
อืม
อันนี้คือ ถั่ว แล้วก็ ขนมลูกอม ผมไปแอบกิน20รอบแล้ว20รอบ
Jag får min salta. Thank you.
อ่ะผมแม่
ยังให้แม่กินก่อน
กินตี
อะไร
โอเรโอ
อือหือ
อยากดูบอทุกคน
อยากดูบอทุกคน แม่ซื้อโอริโอมาให้
เอ้ย
66 66 โครน6แพ็ค
คนละหนึ่ง10 11
หนึ่งห่อ11โครน อันนี้หยองกินอาทิตย์หนึ่งหมด
ครับ
And
ใช่
Hot package. We get one and Alexander take five.
ใช่อเล็กเอาหมดคนเดียว
If you like, we can taste a little bit.
อันนี้ปิดไว้เผื่อน้องมากินลูก ถ้าตัวเองไม่เอาก็ เอาพลาสติกไว้
ครับ
จ้าทุกคนอาหารค่ำวันนี้ก็ง่ายๆเนาะจ้ะมื้อนี้3คนเนาะจ้ะทุกคนจ้ะก็ เป็นหยังแซ่บคือเก่าจ้ะ <laughs> 2คน1คนขันอาหารแซ่บก็แซ่บจ้ะทุกคนจ้ะอะไรจ้าทุกคนจ้ะพอกันไหมในคลิปวิดีโอหน้าจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย ผัดไทยของเรา